สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Rangers นะครับอยู่กับ ไอ ดี สอง นะครับอ่ะก็เปิดได้ เบลมาเปิดไป สี่สิบ ตัวนะในส่วนของ ไอ ดี หลักผมก็เปิดได้เวลนะครับเปิดไป สิบ ตัวนะครับอ่ะโอเคมาดูในส่วนของ status ของเบลกันนิดนึงนะครับในส่วนของเบลเป็นธาตุไฟครับสายว่องไวนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของพลังโจมตีกายหก หกแสนเจ็ดนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเลือดอยู่ที่สอง สองล้านเจ็ดนะครับ ความเร็วในการโจมตีถือว่าเร็วมากนะครับอัตราเคลื่อนที่ถือว่าเร็วนะ ระยะโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ อัตราหลบ skill สามสิบนะความแม่นยำทักษะยี่สิบนะครับ ระยะสร้าง ranger เก้านะครับ hyper สิบสามใช้แร่ ultra หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ hyper หนึ่งพันสี่ร้อยสิบนะครับ ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับก็คือความปรารถนาของวีรบุรุษนะครับ อันนี้อาจจะ reset cooldown นะครับเหมือนอริสติกินะอันนี้เพิ่มพลังโจมตีสองร้อยเจ็ดสิบ reset cooldown บางส่วนนะครับอันนี้ ระยะความกว้างอยู่ที่ สามร้อยหกสิบจุดนะครับ cooldown สิบสองวิ ในส่วนของ skill สองนะครับ อ่า เอา ultra เนี่ยสิบสองวินะ ultra สิบสองวิ hyper เก้าวินะครับอ่ะ อันนี้สร้าง damage ทะลุมาตะสามสิบเอ็ดเท่านะครับแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูเลือดนะครับทำให้ stun สามวินะ ในส่วนความสามารถนะครับถ้าสองตัวขึ้นไปก็จะเพิ่มพลังชีวิตนะ สูงสุดห้าตัวนะครับ และความสามารถ hyper นะครับก็สร้างร่างโคลนนะก็ใช้แร่มีโอกาสใช้แร่นะครับก็ออกมาเป็นสองตัวนะครับ ในส่วนของเกียร์เนี่ยผมก็ โยกปรับมาทั้งหมดนะครับก็เลยใส่เกียร์ประมาณนี้นะก็มีปืนชั้นเยี่ยมลีโอนาร์ดนะครับก็เห็นมันมี damage นะ damage สามสิบเท่าก็เลยเอามาใส่นะครับ มีรองเท้ารถแร่แล้วก็กระดิ่งนะครับถ้าไม่มีก็สามารถใส่ปืนรองเท้า กระเป๋าได้นะครับ หรือว่าจะใส่ค้อนก็ได้นะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ stat หลักกันนะครับว่า damage จะแรงไหม แต่ว่ามันก็ น่าจะ reset รัวๆนะครับ โอเคไปผมก็จะปล่อยแค่ เบลตัวเดียวนะครับ มา buff skill หนึ่งโอเค วิ่งมา ก็ buff skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งครับตามด้วย fireball skill สอง อันนี้ลดอยู่ประมาณ ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมา skill สองก็ fireball มา ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะ นี่ครับ buff skill หนึ่งเนี่ย buff ยิกยิกอ่ะ โห buff รัวๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม buff แต่ skill หนึ่งอ่ะ skill สองบ้างดิ เอา skill หนึ่งกันอย่างเดียวเลยเอา นี่ครับมันก็ buff รัวๆนะ เฮ้ย มันเหมือนกับไอ้แซลลี่ละ อ่าโอเค skill สองมาละ อ่า fireball นะครับ อ่ะก็ถือว่าแรงอยู่นะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยโอ้โห buff skill หนึ่งกันอย่างเดียวเลย เฮ้ย skill สองบ้างเฮ้ย เออลืมบอกไปในส่วนของ skill สองเนี่ย กว้างอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ จุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่ามัน เออบางทีมันก็ติด skill หนึ่งบ่อยนะ รีเซ็ตกันรัวๆนะครับ ไปไป นี่มาปุ๊บก็ buff skill หนึ่งอ่าถึงจุดมันก็บางทีก็ใช้ skill สองบางทีก็ใช้ skill หนึ่งอ่ะ fireball นะครับนี่มาละ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเท่าที่ดูจาก สายตานะครับ skill ไว้ ปึ๊บอ่าตายหมดนะครับ มาปุ๊บอ่ะ buff อีกแล้ว อ่ะ fireball ต่อ buff ปุ๊บ อ่ะยืนจุด อ่ะ buff อีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย fireball เอาตายก่อน โอ้โห อ้าวตาย อือหือ fireball ดิอือหือตายก่อนนะครับอ่ะต้องปล่อยตัวไปช่วยแล้ว เฮลิโอดัส ปล่อยมาช่วยกัน อ่ะ buff ต่อ แต่ว่าผมได้มานี่ก็ช่วยทีมได้เยอะแหละสำหรับผมนะครับเพราะว่าขาดตัวรี skill พอดี ให้ reset cooldown skill รัวๆครับตอนนี้ดัตนี่ skill รัวๆอย่างเดียวแล้ว มาปุ๊บ อ่ะ skill buff skill หนึ่งต่อ อ่ะฟันเรียบร้อย โอเค เอ่อ กบดำผมก็ไปเปิดมานะน่าจะได้ประมาณสิบ สิบสองตัวยัดไปก่อนดีกว่านะครับ มา ไป พี วี พี กันนิดนึงยัดไปก่อน บวกไปห้า ยัดไปก่อนสัก สิบตัวนะครับ อีกสิบตัว ข้างบนนะครับ ข้างล่างได้อยู่ เอ่อ คิงนี่ก็ ยังไงก็ฝากติดตามครับสวัสดีครับ